หลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นได้แค่คนซ้อนท้าย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขับเคลื่อนชีวิตของตัวเราเองได้ค่ะ
พวกเรา Biker Chicks Thailand ค่ะ
พวกเรา Biker Chicks Thailand ค่ะ
Biker Chicks Thailand เป็นการรวมตัวของผู้หญิงที่รักและชื่นชอบในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
คนทั่วไปจะคิดว่าเราอ่ะเป็นสายซ้อน แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ พวกเราขับเคลื่อนชีวิตตัวเองได้ค่ะ ไม่ใช่คุณคนเดียวที่จะเกิดอุบัติเหตุ คนอื่นจะเกิดอุบัติเหตุด้วย แล้วทุกครั้งที่ไปเป็นทีมเนี่ย ทุกคนต้อง save กันและกันค่ะ
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ออกไปบนท้องถนนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ตอนไหนทำให้เราต้องยิ่งมั่นใจทุกครั้งว่าเราจะต้องปลอดภัยค่ะ ความสวยกับความปลอดภัยเหรอคะ ความสวยเนี่ยเราสามารถเติมแต่งได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์เนี่ยความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนค่ะ